สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยณลานประลองภายในเมืองอมตะลินหลางเขตแดนไทหวง การประลองของอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบคู่ที่สามเริ่มได้ สหายจอมยุทธทั้งหลายข้าต้องขออภัยด้วยที่ต้องมาขัดจังหวะดูเหมือนว่าจะมีศิษย์หลักสองคนของสำนักเราจะขอยืมลานประลองตัดสินความเป็นและความตายสักหน่อย จะมีการประลองความเป็นและความตายอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะคิดถูกนะที่มาที่นี่ในวันนี้ข้าจะได้เห็นการต่อสู้ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นอีกแล้ว ชักจะตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสินี่เป็นเรื่องที่หาดูยากเลยทีเดียว เชิญพวกเจ้าทั้งสองขึ้นมาได้เลย ชินหนานอย่างนั้นเหรอ ชินหนานผู้ที่ว่าเป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ ชินหนานผู้นี้ข้าได้ยินว่าเขาถูกทำลายรากฐานเตาไปแล้วไม่ใช่หรือยังไง <laughs> ชินหนานผู้นี้ยังคิดจริงเหรอว่าตัวเองยังเป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่นะถึงกับกล้าท้าทายโยหงต่อสู้ตัดสินความเป็นและความตายเลยทีเดียวสงสัยจะเบื่อชีวิตแล้วละมั้ง ศิษย์พี่โยหงผู้นี้จะทำเนื่องน่าละอายเกินไปแล้วกล้าท้าประลองความเป็นและความตายกับผู้ที่รากฐานเตาถูกทำลายช่างไม่มีศีลธรรมอะไรเช่นนี้ถึงแม้ว่าเขาจะชนะก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรเพิ่มขึ้นมาสักน้อย นั่นมันก็เป็นความโง่เขลาของชินหนานเองไม่ใช่หรอที่ไม่ยอมมอบไม้ช้างหมิงให้แก่พี่โยหงเนาะ ชินหนานคงจะต้องการไม้ช้างหมิงที่ได้รับมาจากท่านเจ้าสำนักเพื่อที่จะปรับรากฐานเตาของเขาสินะ ข้าควรจะยืนหยัดอยู่ข้างชินหนานไหมนะ ชินหนานข้ายอมรับนะว่าข้าติดค้างเจ้าอยู่ครั้งหนึ่งแต่โยหงผู้นี้ก็ไม่ใช่คนที่ข้าจะล่วงเกินได้เหมือนกัน ชินหนานผู้นี้จะโง่เขลาเกินไปแล้วรากฐานเต๋าของเขาถูกทำลายไปแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากไม้ฉางหมิงอีกอย่างนั้นหรอ แต่ไม้ฉางหมิงนี้ท่านเจ้าสำนักเป็นคนมอบมันให้แก่ชินหนานไปแล้วนะ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่โยหงเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากกว่าชินหนานที่จะเป็นเจ้าของไม้ฉางหมิงไม่ใช่หรือไง ศิษย์พี่โยหงชินหนานเป็นสหายกันกับข้าหวังว่าท่านจะไม่ลงมือหนักเกินไปนะไม่จำเป็นต้องทำร้ายกันจนตาย <laughs> ศิษย์น้องเซียนจือไม่ต้องกังวลไปข้าจะบอมือกับเขาแน่ถึงอย่างไรศิษย์น้องชินหนานก็เป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะฉะนั้นข้าจะให้เขามีศพที่สมบูรณ์ก็แล้วกัน ศิษย์พี่โยหงจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ เซียนจือในเมื่อข้ากล้าประลองความเป็นและความตายกับเขาข้าย่อมรับมือได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลหรอก ก็ได้ข้าเชื่อใจเจ้า การประลองความเป็นและความตายเริ่มต้นขึ้นได้ ข้าจำได้ว่าเจ้าเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้าจะลดพลังวรยุทธ์ให้เท่ากับเจ้าก็แล้วกัน จะได้ไม่หาว่าข้ารังแกผู้อ่อนแอ นี่เจ้าคิดว่าข้าอ่อนแออย่างนั้นเหรอ นั่นมันขอบเขตกึ่งอมตะสวรรค์ไม่ใช่เหรอ พลังวรยุทธ์ของชินหนานถึงขั้นขอบเขตกึ่งอมตะสวรรค์แล้วหรือยังไง เขาเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะพิภพตอนเลื่อนขึ้นเป็นอมตะ เขาเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะพิภพตอนที่เขาเลื่อนขั้นเป็นอมตะ นี่พลังวรยุทธ์ของเขาเลื่อนขั้นสิบระดับในเวลาสามเดือนเองอย่างนั้นเหรอ ระดับพลังวรยุทธ์ของข้าอยู่ระดับพิภพขั้นสูงสุดแล้ว พลังวรยุทธ์ของพวกเราสองคนไม่ต่างกันมากนัก แต่ข้าบรรลุขั้นต้นของขอบเขตเต๋าแล้ว ทั้งยังมีไพ่ตายซ่อนอยู่อีก ไม่มีทางที่ชินหนานจะมีโอกาสชนะข้าได้หรอก นึกว่าเจ้ามีไพ่ตายอะไรซ่อนอยู่เสียอีก กลับกลายเป็นว่าเจ้าแค่เพิ่มระดับพลังวรยุทธ์สู่ขอบเขตกึ่งอมตะสวรรค์เองสินะ แต่ยังไงซะรากฐานเต๋าของเจ้าก็ถูกทำลายไปแล้ว ด้วยระดับพลังวรยุทธ์ของเจ้าที่สูสีกับข้าแค่นี้มันไม่พอหรอก เพิงไถหวง เกินกินสรรพสิ่ง โยหงผู้นี้ช่างโหดเหี้ยมและชั่วร้ายจริงคิดจะเอาชีวิตของชินหนานตั้งแต่การโจมตีแรกเลย เป็นไปได้ยังไงกัน หน่อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน ข้าใช้วิชาอมตะโบราณและก็กระตุ้นคัมภีร์นภาไทหวงเพื่อโจมตี นอกจากนี้ข้ายังควบแน่นพลังส่วนหนึ่งเข้าไปอีกด้วย ทั้งยังมีเจตจำนงนภาไทหวงแฝงไว้ภายในการโจมตีอีก ตามปกติแล้วข้าสามารถทำร้ายอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบที่เพิ่งจะสำเร็จขอบเขตอมตะสวรรค์ได้อย่างง่ายดายในหมัดเดียวเลยไม่ใช่หรือไง เป็นถึงศิษย์หลักผู้หนึ่งทนรับพลังแค่สามส่วนของข้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เจ้า เจ้านี่กล้าดูแคลนข้าทั้งที่รากฐานของเจ้าเพิ่งจะถูกทำลายไปอย่างนั้นเหรอ มันต้องใช้วิชาต้องห้ามบางอย่างเพื่อเพิ่มพลังชั่วคราวเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้นอย่าหาว่าข้าโหดเหี้ยมเกินไปก็แล้วกัน ข้าจะไม่ออมมือแล้ว ช่างน่ารังเกียจและไร้ยางอาย ข้าไม่ได้บอกว่าการต่อสู้ความเป็นและความตายครั้งนี้ข้าจะสู้คนเดียวสักหน่อย ข้าควรจะยื่นมือเข้าไปขวางไหมนะ เมื่อพวกเจ้าสามคนร่วมมือกัน มันก็ไม่ได้อ่อนแอหรอกนะ แต่ก็ยังไม่คู่ควรให้ข้าชักกระบี่อยู่ดี คัมภีร์อมตะเตาสงคราม หมัดสงครามทำลายล้าง